สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขา พบกันเช่นเคยกับน้องรพี EP ที่ 917 ค่ะ 917 นะคะพี่ๆขาประจำเย็นวันอาทิตย์นะคะ 13 กรกฎาคมค่ะ 2568 นะคะ เช่นเคยจะพี่จ๋าน้องรพีมีพระเครื่อง พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะ 1 ชุด 30 รายการ 200 บาททุกองค์ 2 องค์ 300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ พี่ๆชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องรพีได้เลยนะคะ 099 ค่ะ 0841561 ค่ะ 0925439610 ค่ะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ก่อนรับชมคลิปค่ะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยนะคะ 1 วันมา 2 รอบรอบเช้ารอบเย็นค่ะ รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป 9 โมงเช้าค่ะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป 5 โมงเย็นนะคะ รายการที่ 1 เป็นสมเด็จเก่าค่ะ มีคาบกุแบบนี้นะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 2 จะเป็นสมเด็จเกศชัยโยค่ะ เป็นสมเด็จเกศชัยโยนะคะ พี่ขาเนื้อหาเก่าสวยนะคะ รายการที่3จะเป็นเหรียญหลวง พระอาจารย์ชอบรุ่นพิเศษค่ะ ปี 2514 นะคะ เหรียญหลวงปู่ชอบจ้ะพี่จ๋าด้านหลังมีอักขระแบบนี้นะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำจ้ะ4เป็นหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ มาพร้อมกล่องนะคะ200 บาทจ้ะพี่จ๋า2 องค์ 300 บาทจัดส่งฟรีนะคะ รายการที่ 5 เป็นแหวนหลวงปู่ทวดค่ะ 5 จะเป็นแหวนหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ 200 บาทค่ะ 6 จะเป็นหลวงพ่อโสธรพิมพ์2หน้าจ้ะพี่จ๋า เป็นหลวงพ่อโสธรพิมพ์2หน้านะคะ 7 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกค่ะ 2460 ค่ะ 200 บาททุกรายการนะคะ พี่ขา2 องค์ 300 บาทนะคะ 8 จะเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะ 200 บาทนะคะ 9 เป็นพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะค่ะ หลังยันนะคะ มาในเลี่ยมสแตนเลสค่ะ 10 จะเป็นสมเด็จปกโพค่ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ รายการที่ 11 เป็นหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ เป็นรูปหล่อค่ะ ด้านหลังมียันนะคะ 12 จะเป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยค่ะ สมเด็จปกโพ9ใบหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปี 2513 นะคะ 13 จะเป็นหลวงปู่ทวดจะเสมา หลังพระอาจารย์ทิมเป็นกะไหล่ทองนะคะ เลี่ยมสแตนเลสจ้ะ 14 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อห้องวัดช่องลมค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อห้องจะพี่จ๋าวัดช่องลมนะคะ 15 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ 16 เป็นเต่าหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ มียันนะคะตรงท้อง 17 เป็นเหรียญขันน้ำมนต์ของหลวงปู่ทิมต่อโคศาลาค่ะ เป็นกระไหล่ทองนะคะ เหรียญขันน้ำมนต์ค่ะ 18 ค่ะ เป็นปิดตา ยันยุ่งของหลวงปู่ทิมค่ะ แล้วก็มีต่อโค้ดเลข 3 นะคะ รายการที่ 19 ค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ 20 จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ หลังยันดวง 21 จะเป็นหลวงพ่อแดงยานวิราชปี 03 นะคะ 22 หลวงพ่อสดค่ะ หลวงพ่อสดนะคะพี่ขา 23 เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะ วัดกลางบางแก้ว 24 จะเป็นรูปถ่ายคุณแม่บุญเรือนค่ะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะ เนื้อหาเก่าสวยเลยค่ะ 25 เป็นปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะพี่จ๋า น้องระพีได้มา1รายการนะ 26เป็นปิดตาค่ะ หลวงปู่โต๊ะฝังตะกรุด1ดอกค่ะเป็นเลี่ยมจับขอบนะคะ หลังยันดวงค่ะ รายการที่27จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะมาพร้อมกล่องนะคะ ปี12ปี21ค่ะ นี่ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ ฝังตะกรุด1ดอก นี้นะคะ ที่ระลึกทำบุญอายุ92ปีค่ะปี2521นะคะ28ค่ะเป็นพระอาจารย์มั่นภูริพัตโตค่ะ29เป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขจ้ะพี่จ๋าวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รูปหล่อค่ะ30จ้ะพี่จ๋าจะเป็น เหรียญหล่อหลวงปู่สุขจ้ะพี่จ๋า เลี่ยมขอบนะคะด้านหลังก็จะมียันด้วย200บาทนะคะ2องค์300บาทค่ะโอเคจ้ะพี่จ๋าพี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์ติดต่อหาน้องรพีได้เลยนะคะ099จ้ะพี่จ๋า0841561ค่ะ0925439610ค่ะสำหรับเย็นนี้สวัสดีจ้า